ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้สระผมมานานกว่า 19 ปีแล้วสิ่งที่พวกเขาพบภายในผมนั้นทำให้คุณถึงกับต้องช็อก ซึ่งเธอคนนี้ชื่อว่ามีแกนวัย 35 ปี เธอนั้นเป็นชาวอเมริกัน ซึ่งเธอนั้นได้ตัดสินใจหยุดสระผมตั้งแต่อายุ 18 ปีเลยครับและในที่สุดผมของเธอก็เสียหายและยุ่งเหยิงแบบไม่คาดคิด เป้าหมายของเธอก็คือการมีผมที่ยาวที่สุดในโลก ในตอนแรกนะครับ เธอก็มีผมยาวที่สวยและสุขภาพดีจนคนในเมืองนั้นอิจฉา แต่เมื่อผมของเธอยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ การสระผมก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก จนกระทั่งเธอเริ่มหยุดสระผมครับ ในตอนแรกก็มีแค่ความมันเท่านั้น แต่ผ่านไปเพียงไม่กี่ปีนะครับกลิ่นของเธอก็เริ่มออก และผมของเธอก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนครับ จนเจ้าของร้านที่เธอทำงานอยู่ได้บอกว่าให้เธอไปสระผมซะ เพราะว่าเธอไม่สระผมนะครับ เขาจะไล่เธอออก เนื่องจากกลิ่นในผมของเธอไปรบกวนลูกค้าของเขาครับเลยทำให้มีแกนะครับตัดสินใจไปร้านทำผมในวันรุ่งขึ้นหรือเมื่อช่างทำผมไม่ได้ไปจับผมของเธอถึงกับต้องช็อกเลยครับ เพราะเขาพบเหมือนมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในบริเวณผมของเขาสรุปแล้วช่างทำผมนั้นเจออะไรและมีตัวอะไรอยู่ในผมของเธอหรือเปล่าและเธอจะเป็นอะไรไหมใครอยากรู้กดติดตามไว้พรุ่งนี้โพสต์ part 2ให้ครับ